โอเคกราบสวัสดีครับชาว Summoner Master New Era ทุกคนนะครับผมก็ต้องบอกว่าคลิปนี้นะครับเนี่ยจะทำขึ้นมาตอบโจทย์ให้กับน้องๆนะครับผมที่เข้ามาเล่นการ์ดเกม Summoner Master New Era นะครับผมแล้วก็มีความถามเกิดขึ้นมากมายว่า พี่ครับธาตุดิน control ยังไงครับ <laughs> ก็คือเล่นไม่ถูกตั้งไม่ได้ตายลูกเดียวนะครับผมจัดยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็ณจุดนี้นะครับต้องบอกว่าอาจจะเป็นคลิปที่ยาวขึ้นมานิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมจะเอาจุดเด่นของแต่ละ deck เนี่ย งัดออกมาให้นะครับผมแล้วก็จับ control ยังไงเล่นยังไงอันนี้เดี๋ยว ไปดูกันอีกทีนะครับผมอ่ะโอเคงั้นต้องบอกก่อนเลยว่า แต่ละ deck นะครับผมมีความเก่งกาจในฉบับของตัวเองนะครับผมทั้งหมดเลยนะฮะก็ไม่ได้อวย deck ไหนเป็น deck หนึ่งนะครับที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ concept อยู่ที่เราชอบนะครับผมอย่างที่บอกครับว่า main หลักของผมนั้น เล่นได้ทุก deck นะครับผมแต่ที่ผมเล่นเป็นหลักอยู่นะเวลานี้นั่นก็คือ ธาตุดินนะครับผมนั่นก็คือฟูดินันนั่นเอง main หลักของธาตุดินคือใครนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวหลักของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเรียกว่าเฮลิสันนะครับผมโอ้ต้องใส่ตัวนี้แน่นอนเพราะค่าชายมัน3แต่จริงๆแล้วบอกเลยว่าไม่ใช่ครับสำหรับของผมแล้วนั่นคือ เซนทอร์เรนเจอร์นะครับผมเป็นใบที่1เลย ใบนี้เนี่ยถ้าได้ตีเบ่งกล้ามแน่นอนนะครับผมต้องย้ำนะครับว่าได้ตีนะครับผมทำไมต้องให้ความสำคัญระดับของเซนทอร์เรนเจอร์เป็นอันดับแรกนะครับผมเพราะเซนทอร์เรนเจอร์เป็นคนเดียวที่ปีนพลังสูงกว่า deck อื่น deck อื่นยังไงนะครับผมคือรวมร่างขั้น2เนี่ยเขายืนค่าดาบ11นะครับค่าโล่9นะครับแล้วก็ถ้าได้ประกาศโจมตีนะครับผมถ้าได้โจมตีนี่แหละกับคนที่มีค่าโล่น้อยกว่าเซนทอร์เรนเจอร์นะครับผมเซนทอร์เรนเจอร์จะบวกดาบ2จุดนะครับผมนั่นก็คือ บวกค้างเลย2 turn นะครับทำให้ turn ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่าบวกพลังเนี่ยก็ยังคงบวกอยู่นะครับผมทำให้นายเขาตัวใหญ่มากนะครับผมและตัวถัดมานะครับผมในเรื่องของการที่จะต้องทำให้เซนทอร์ เบ่งกล้ามได้เร็วนั่นก็คือท่ารวมร่างนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือให้เป็นกาโอแลตนะครับผมรีบลงมาเลยครับจ่าย1ลงมานะครับผมคือถ้าลงมาได้ครบนะครับผมน้องหนูเนี่ยจะเบ่งกล้ามแล้วก็พลังยืนที่7หน่วยนะครับซึ่งไม่ค่อยได้ตีบอกเลยว่าเอาหนูมาไม่ค่อยได้ตีเอาหนูใส่มาเพื่อให้เซนทอร์เรนเจอร์รวมร่างนะครับผม ใบถัดมาครับนั่นก็คือน้องไก่นะครับผมน้องไก่เนี่ยครับก็มีหน้าที่เดียวกันเหมือนกันครับก็คือเป็นค่าไล่1เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ค่าชาย1เท่านั้นนะครับเหมาะกับการรวมร่าง แต่ความเป็นไก่ดันเก่งนะครับผมคือ ถ้าเขารวมร่างนะครับผมเขาสามารถใช้ skill นะครับผมจ่าย1 MP seal 1ใบติด Stone Curse 2 turn ก็คือหยุดฝั่งตรงข้ามห้ามเคลื่อนไหวนั่นเองนะฮะคือเก่งนะเป็นแค่เลเวล1นะครับผมแค่รวมร่างแล้วก็ยิง stone ได้เลยคือเก่งเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ครับเป็น3ตัวหลักที่พยายามโปรยให้เร็วที่สุดเพราะว่าเซนทอร์เรนเจอร์เอาไปเหยียบรวมร่างแล้วเวลาเด้งขึ้นมาเนี่ยครับหรือตายขึ้นมาเนี่ยครับค่าชายเราสูงสุดก็แค่4หน่วยนะครับต่อให้แบบรวมกันแล้วเนาะอะไรประมาณนี้ฮะ ความสำคัญตัวถัดมาครับผมแต่สำคัญในระดับที่ผมลดจำนวนลงมานั่นก็คือ Centaur Scout นะครับผมก็คือใส่แค่3นะครับผมถ้า Centaur Ranger รวมร่างสำเร็จยืนแทงข้างหน้าแล้วเรียบร้อยนะครับ Centaur Scout ก็จะยืนหลอยอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับผมคือบอกง่ายๆเลยว่า Centaur Scout เนี่ย มันเป็นตัวที่ได้เปรียบนะครับตรงที่ว่ามันจะไม่ห่าง hard เลยมันจะอยู่ที่ defense line ตลอดนะครับผมและในกรณีถ้าเกิดเราปั้น Centaur Ranger นะครับยืนข้างหน้าประกาศตีบวก2ติดแหวนบวก2บวก4ให้กับ Centaur Ranger ได้นั่นหมายถึง Centaur Ranger ยืนแทงแล้วฝั่งตรงข้ามก็เจาะเข้ามาไม่ได้ถ้าเจาะไม่ได้ครับ Centaur Scout ก็ยืนตีอยู่อย่างนั้นนะครับไปเรื่อยๆนะฮะ โอเคความสำคัญตัวถัดมานะครับผมลดเลยนะครับนั่นก็คือเฮริสันใส่แค่2นะครับผมเพราะเฮริสันเนี่ยครับจะโจมตีแล้วเบ่งกล้ามได้นะครับผมนั่นก็คือจะต้อง มีซิลที่ติด Stone Curse แล้วครับแล้วก็ตัวนี้จะต้องวิ่งไปตีซิลที่ติด Stone Curse ด้วยซึ่งผมมองว่ามันทำยากนะครับผมซึ่งการทำ Stone Curse เนี่ยให้กับ เฮริสันเนี่ยก็มีแค่น้องไก่นะครับแล้วก็มี Harvest Spirit นะครับผมซึ่ง Harvest Spirit เนี่ยจะต้องถูกโจมตีและตายด้วยนะครับฝั่งตรงข้ามถึงจะติด Stone Curse นะฮะคือมีความรู้สึกแบบว่า มันทำยากอ่ะพอมีความรู้สึกว่าทำยากผมก็เลยแบบตัดคอนเซปต์ของเฮริสันทิ้งไปเลยนะครับผมกลายเป็นว่า head ของ deck นี้เป็น Centaur Ranger นะครับผมตามสภาพ แล้วก็ใบถัดไปครับความสำคัญถัดมานะครับผมนั่นก็คือวานาอันนะครับผมนะคนนี้เนี่ยเป็นแท้งตั้งต้นในช่วง defense line นะครับตั้ง12ปุ๊บเนี่ยใครก็ตามครับช่วงแรกๆถ้าไม่ full board หรืออะไรก็ตามเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าไม่ใช่ไฟนะครับผม ปีนพลังยังไงก็ไม่ถึงนะครับผมเนาะเพราะว่าลงมาเจอค่าโล่12เข้าไปเนี่ยคือยิ้มเลยนะครับผม ติดมาเอาไว้ทำอะไร เอาไว้แอบตีอนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับเวลามันโดนลบพลังเจอหยินหยางเข้าไปปุ๊บก็เหงาอ่ะบอกตามตรงนะฮะ-2เหลือตีอ8อย่างเงี้ยก็ตีไม่ค่อยจะเข้านะครับเพราะว่าMP ในเรื่องของการแก้นะครับผมเราก็จะเหลือแค่ MP แค่2หน่วยเท่านั้นเพราะเรา MP สูงสุด7การจ่าย MP อคือตี5หน่วยเลยทีเดียวนะครับ มี skill interfere นะครับผมมองว่าเอามาใช้ณจุดนี้กับ Centaur Ranger นั่นเองเพราะว่าถ้าฝั่งตรงข้ามสามารถปั๊มค่าโล่ได้เท่ากับ Centaur Ranger Centaur Ranger จะตีไม่บวก นะครับผมวานาอันก็จะมีหน้าที่การจ่าย skill แบบ interfere นะครับผมดินใบอื่นของเรา1ใบบวกค่าโล่ตามค่าชายของซิลนั่นเองซึ่งค่าชายของ Centaur Ranger ก็คือ2หน่วยนะครับผมก็จะทำให้ค่าโล่ของ Centaur Ranger เนี่ยบวกขึ้นไปอีก2หน่วยนะครับผมทำให้ยังไงก็คือปีนข้ามฝั่งตรงข้ามแน่นอนนะฮะถ้าปีนข้ามพลังได้ Centaur Ranger ประกาศตีก็รุนแรงน่าดูเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับผมความสำคัญของซิลใบต่อไปนะครับผมที่ผมมองเลยว่ายังไงทุก deck ก็ต้องมีนั่นก็คือเซเบรัส หลายคนบอกโอ้ไม่เกี่ยวกับคอนเซปต์ deck เลยจริงๆไม่เกี่ยวเลยครับเอาตรงๆคือไม่เกี่ยวเลยอ่ะแต่เซเบรัสมันไถที่มันไถซิลใบรองนะครับผมรวมร่างได้ ยกอย่างเช่นถ้า Centaur Ranger รวมหนูรวมไก่นะครับเจอเซเบรัสลงมาเนี่ยมันไถเอาไก่เอาหนูหายหมดเลยนะครับผมแล้วก็ Centaur Ranger ก็จะตัวหดลงก็จะเล็กทันที พอเล็กเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเจอตัวใหญ่เขาตีซ้ำครับ Centaur Ranger ก็จะแพ้เอาง่ายๆนะครับผม คราวนี้เราก็มองครับไปถึงในจุดของ deck ธาตุน้ำนะครับ deck ไฟ deck ลมนะครับผมฝั่งตรงข้ามรวมร่างอยู่นะครับผมกำลังจะตี Centaur Ranger หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ no attacking หยุดไป ถ้าหยุดได้นะครับผมฝั่งตรงข้ามยังยืน attack line เนี่ยครับเราลงเซเบรัสได้ก็ไถซิลรองเขานะครับผม กลายเป็นว่าจุดนี้ครับทำให้ในเรื่องของการรวมร่างครับมีความรู้สึกว่าเซเวรัสเนี่ยครับจะเป็นปฏิปักษ์กับซิลที่มีใบรองรวมร่างก็คือซิลที่รวมร่างนั่นเองครับอาจจะต้องระแวงนิดนึงนะครับผมบางคนเนี่ยผมแนะนำให้เลยว่าบาง deck เนี่ยสามารถใส่3ใส่4ได้เลยนะครับผมนะอย่างดินของผมเนี่ยไม่มีท้ารวมร่างอะไรที่เล่นกับเซเบรัสได้เลยแต่ว่าก็ใส่ไป3นะครับผมคือฝั่งตรงข้ามถ้ารวมหนูมารวมอะไรก็แล้วแต่ที่พลังต่ำกว่า7นะครับผมโดนเซเบรัสแทะแน่นอนนะครับผม ตามสภาพครับ แล้วก็ความสำคัญตัวที่สุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Golden Horn นะครับผมต้องบอกเลยว่าเอามารักษา curse นั่นแหละนะครับผมหลักๆเลยแต่ curse ที่น่ารักษานะครับผมต้องบอกเลยว่า มันมี curse บางชนิดที่โดนแล้วรักษาไปก็เท่านั้นนั่นก็คือ Freeze Curse ครับเพราะ Freeze Curse ครับมันจะมาแช่เราอยู่ใน defense line นะครับผมพอแช่ใน defense line เสร็จปุ๊บเนี่ยครับการที่เราจะรักษา curse ได้มันต้องเข้า battle phase และการใช้ skill ใน battle phase ปั๊บ ก็แน่นอนครับเราเปลี่ยนไลน์ไม่ได้ถูกไหมครับมันขึ้นไปตีไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นจะรักษา Freeze Curse ไปก็รักษาครับก็รักษาได้นะครับแล้วต้องรอ main phase 2นะครับผมก็คือ after phase นั่นเองถึงจะเปลี่ยนไลน์ขึ้นไปยืนหน้าได้ใหม่อะไรประมาณนี้ครับผมแต่ก็คือตีไม่ได้แล้วนะฮะในเรื่องของการโดน Stone Curse ที่ attack line เรายังรักษาปุ๊บแล้วก็ยังตีต่อได้นะครับผมโดน poison curse นะครับผมนับ turn อยู่กำลังจะ Desmole เจอน้องหนึ่งรักษาเนี่ยโคตรเซ็งเลยนะครับผมตามสภาพนะฮะ คือน้องมาก็จะเก่งสำหรับในเรื่องของ poison curse กับ stone curse นะครับผมอ่ะตามสภาพเลยเนาะ แล้วก็ในจุดของ Mystic นะครับผมอย่างที่บอกเลยว่า ธาตุดินขาดไม่ได้นะครับผมนั่นก็คือแหวนดินแหวนดินนี่คือ support ให้กับ Centaur Ranger แบบ1,000,000%นะครับผมเพราะว่านอกจากบวกค่าดาบ 2 จุดแล้วเนี่ยยังมีบวกค่าโล่อีก 1 จุดนะครับผมทำให้ Centaur Ranger ยืนเป็นตึกเลยนะครับผมถ้าได้ตีคือ happy น่าดูนะครับผมแล้วก็จะเป็นแหวนอีกใบหนึ่งที่ผมแอบใส่ไว้ อันนี้เอาไว้เผื่อให้กับเซเบรัสตีไถใบรองนะครับผมนั่นก็คือปั๊มขึ้นไปถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับผม มีค่า ดาบนะครับผมใบรองเนี่ยเกินกว่า7นะครับผมทำให้เซเบรัสจะตีไม่เข้านะครับผมก็แอบติดไว้แค่1ใบนะครับผมหลังจากนั้นใบแก้ใบกันที่เราขาดกันไม่ได้ครับผมนั่นก็คือหยาง หยินนะครับผมหรือหยินหยางนั่นเองนะครับยกดาบลดโล่นะครับผมกับลดดาบยกโล่นะครับผมก็ทำงานสลับกันนะครับผม1ใบดาบบวก2ลบโล่2นะครับผมอีกใบก็คือลบดาบ2ลบบวกโล่2อ่ะประมาณเนี้ยครับผมงงงโอเค แล้วก็ใบถัดมาครับผมนั่นก็คือ Holy Prayer นะครับผมนะณจุดนี้นี่คือเอาไว้แงะแหวนฝั่งตรงข้ามนะครับผมประมาณนั้นเลยทำอะไรไม่ได้ครับก็คือเอาไว้แงะ PS อย่างเดียว อ่ะ ใบต่อมาครับผมในเรื่องของการขัดเกมแน่นอนครับถ้าเขายิงโดนมาเราต้องยิง Inquis สวนนะครับผมหรือฝั่งตรงข้ามติดของอยู่ตัวใหญ่ๆเลยเราก็ Inquis ยิงแทะออกไปนะครับผมประมาณนั้นเองนะฮะ ใบนี้สำคัญครับผม no attacking นะครับผมฝั่งตรงข้ามตีเรานะครับผมเราต้องห้ามเขาตีนะครับแต่ถึงเวลาเราตีฝั่งตรงข้าม ไม่รู้มีกันหรือเปล่านะครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามอย่าตีนะครับผมประมาณนั้นเลยโอเคใบต่อมาครับใส่ไปแค่2ใบนั่นก็คือ Seven Silver นะครับผมณจุดนี้เอาไว้ให้ Centaur Ranger นะครับสำหรับธาตุดินนะณจุดนี้ใส่กับ Centaur Ranger คือเก่งเลยนะครับผมเพราะว่า Centaur Ranger เนี่ยรวมร่าง S11 นะครับผมค่าดาบ 11 ถ้าติดแหวนจะเป็นค่าดาบ 13 นะครับตี 1 ครั้งบวกขึ้น 2 ตี 2 ครั้งบวกเป็น 4 แม่เจ้านะครับผมและเขาบวกค้างถึง turn ฝั่งตรงข้ามนะครับผมอย่างมากอย่างที่ผมบอกเลยว่าถ้าเราทำท่านี้ได้นะครับอย่างถ้าเราติดแหวนตามจำนวนบวกพลังอย่างผมเนี่ยผมยืนได้ถึงสูงสุดถึง 21อ่ะก็คือแบบจะยืนอะไรหนาขนาดนั้นนะครับผม ก็ประมาณนั้นครับถ้ามัน full board มันก็จะประมาณนั้นเลยเนาะอ่ะโอเคครับอันนี้คือสำหรับธาตุดินนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูธาตุอื่นกันนะครับผมไปจ้า โอเคครับผม deck ต่อไปนั่นก็คือ deck แอนติซองนั่นเองนะครับผมเป็น deck ธาตุน้ำนะฮะนั่นก็คือWater Master Heart นะครับผม ก็สำหรับ deck นี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ แกะความสามารถของแค่ซิลแล้วกันนะครับในเรื่องของการจัด Mystic ก็ ลองให้ผู้เล่นทุกคนนะครับ <laughs> ลองไปคำนวณกันเอาเนาะนะแต่ในเรื่องของการจัด deck ของผมก็จะประมาณนี้เลย นะครับผมความสำคัญตัวแรกนะครับผมนั่นก็คืออังเดรแน่นอนครับเป็นใครไม่ได้นะครับผม คืออังเดรเนี่ยมีความสามารถลงมามัน freeze ได้นะครับผมแช่ฝั่งตรงข้าม2 turn ถ้าเขามีตัวตีแล้วเนี่ยเราก็แช่ตัวตีเขาได้นะครับทำให้เขาทำเกมบุกไม่ได้นะฮะนะถ้าเขายืนหน้าตัวเดียวเนี่ยคือไหลเลยลงไปอยู่ defense line ปั๊บนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะตีเข้า defense line ฝั่งตรงข้ามได้นะครับก็เข้า heart เข้าไปนะครับแอบกิน heart เลยนะครับผมถึงเวลานี้ก็ตามนั้นเลย นะฮะแต่คราวนี้ครับในเรื่องของการรวมร่างนะครับผมคืออังเดเนี่ยถ้ายืนเฉยๆเนี่ยพลังแค่9นะครับผมค่าดาบ9โล่10นะครับผมรวมร่างน้ำใบเดียวพลังแค่11นะครับผม รวมร่างน้ำ2ใบเมื่อไหร่นะครับพลังจะปีนไปถึง12นะครับผมอันนี้คือยืนพื้นเนี่ยจะใหญ่กว่าเซนทอร์นะครับผมแต่เซนทอร์ถ้าได้ตีจะใหญ่กว่าอังเดนะครับผมก็คือตามสภาพนี้เลยนะฮะอันนี้ไขให้เลย หลังจากนั้นตัวถัดมาครับที่ทำเกมบุกนะครับผมนั่นก็คืออามาริลอนนะครับผม อามาดิลอนนะครับผมคือเป็นตัวตี Knight ผมบอกได้เลยว่าฝั่งตรงข้ามถ้ายืน Knight ข้างหน้าเนี่ยครับก็จะไม่ชอบอามาดิลอนเพราะอามาดิลอนเนี่ยจะเบ่งกล้ามได้นะครับผมนั่นก็คือ มีท่ารวมร่างนะครับผมรวมร่างน้ำ2ใบเนี่ยสูงสุดคือค่าดาบ10เลยนะครับผมแล้วก็ซิลนี้โจมตี attack Knight เมื่อไหร่เนี่ยซิลนี้เนี่ย attack นะครับผมก็คือค่าดาบบวก2นะครับผม นานเป็นระยะเวลา2 turn text เดียวกับเซนทอร์เลยแต่ตัวเล็กกว่า1หน่วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวเล็กกว่าเซนทอร์1หน่วยนะครับเพราะว่าเซนทอร์เนี่ยถ้าเขารวมร่างนะครับผมจะเป็น11นะครับผมแล้วก็มีค่าโล่ที่สูงด้วยก็คือถ้าโจมตีซิลที่ค่าโล่ต่ำกว่าจะบวกขึ้น2เขาจะเป็น13แต่อามาดิลอนครับสูงสุดนะครับจะได้แค่12นะครับผมเทียบเท่ากับอังเดรวมร่างน้ำขั้น2นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ12ทั้งคู่เลยนะครับผมนะตามสภาพ นะแล้วก็ใบถัดมาครับในเรื่องของการเป็นซิลรองนะครับผมก็ มอบให้กับ นี่เลยดิปซีวิทนะครับผมก็คือดิปซีวิทเนี่ยเอาจริงๆคือใส่มาเป็นเพื่อใบรองนะครับผมเอาจริง deck นี้ผมเป็น deck หนึ่งที่ผมไม่ได้ใส่หนูนะครับเพราะว่าค่าชายหนึ่งเนี่ย มันมี3ตัวเลยนะครับผมเนาะอีกตัวหนึ่งก็เป็นไซเรนนะครับผมแล้วก็เป็นหนูนั่นเองนะฮะซึ่งผมใส่ไปแค่ดิปซีวิทเองนะครับผมแล้วก็เป็นไซเรนแค่นั้นเอง ต้องบอกว่าดิปซีวิทเนี่ยครับเอามา รวมร่างนะครับจ่าย3 MP Attack Line นะครับผมซิล1ใบติด Poison Curse 2 turn เราบอกผ่านเขาบอกผ่านนั่นคือ dead นะครับผมแล้วนอฟมีแค่ ค่าชายแค่1เท่านั้นเองนะครับผมแต่หลักๆคือเขาต้องรวมร่างนะครับผมถ้ารวมร่างแบบ เลเวล1ด้วยกันนั่นก็คือค่าชาย2นะครับเอาไว้ปาดฝั่งตรงข้ามที่แบบค่าชายสูงๆได้นะครับผมหรือตัวทำเกมหลักๆเขาได้นะครับผมเพราะว่า2 turn เท่านั้นเองนะครับการรักษา curse เนี่ยต้องบอกเลยว่า คือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้ลงยูนิคอนนะครับผมไม่มีม้าแสงในสนามหรือว่าไม่ได้ใส่ใน deck เลย เขาจะต้องไปพึ่งใบเดียวนั่นก็คือในเรื่องของ Holy Water นะครับผมก็คือจ่ายศูนย์รักษา curse อะไรประมาณนี้ครับผมก็ไปวัดใจเอานะครับผมว่าจั่วเจอหรือไม่นะฮะตามสภาพ แต่คนที่เก่งจริงๆ ผมยกให้คนนี้ครับในเรื่องของการใช้ skill นั่นก็คือไซเลน เหตุผลเพราะว่าไซเลนนะครับเขามี Charm Curse นะครับผมแต่ว่าการรวมร่างเนี่ยค่อนข้างอาจจะยากนิดนึง แต่มี mythic นะครับผมชื่อว่าเมอร์ลินนะครับผมทำให้การใช้ skill เนี่ยทำงานได้โดยไม่ต้องตรงตามเงื่อนไขการรวมร่าง แล้วก็เป็น mythic จ่ายแค่1 MP ด้วยปะประมาณนั้นนะครับผม คือ ใช้ skill ที่ attack line นะครับ2 MP ซิลนี้รวมร่างซิล1ใบติด Charm Curse 2 turn ตอนนี้ผมมองว่า Charm Curse โคตรเก่ง เพราะมันยังไม่มีใบแก้แบบว่า รักษา curse แบบ interfere นะครับผมดังนั้นเนี่ยพอติด Charm Curse เสร็จปุ๊บ มันจะโดนกระชากแล้วไปสั่งตีกันเองนะครับผมแล้วก็จะเดซามอเล่ไปนะครับผมประมาณนั้นเลยทำได้อย่างมากก็คือต้อง no attacking ตัวเองอะไรประมาณนี้คือมันก็ค่อนข้างจะแบบเข้า turn ตัวเองตีไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับผมค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับผมสำหรับในเรื่องของการใช้ Charm Curse นะครับผมความสำคัญตัวถัดมานะครับผมที่ผมแบบว่า <laughs> ก็มองว่ามันสำคัญน้อยที่สุดนะครับผมก็น้อยๆเลยประมาณนี้ นั่นก็คือ Hydra of Warlock นะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้ารวมร่างอ่ะมันรวมยากนะครับผมแต่มันเก่งจริงนะครับผมแต่ว่าในเรื่องการลงมาเนี่ยถ้าเกิดเรามีซิลที่ตายไปในสนามเนี่ยครับมีน้ำ2ใบในหลุมในชายนะครับผม มันลงมาปุ๊บเนี่ย ซิล1ใบนะครับผมติด Poison Curse 2 turn เลยเราบอกผ่านเขาบอกผ่านคือเดสมอนเล่ไปเลยนะครับผมคือเป็น 5 MP ที่ลงมาได้นะครับผมแต่บอกได้เลยว่าค่าพลังอาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับผมณจุดนี้ไฮด้ายังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมเลยใส่ไปแค่ 2 เท่านั้นเองนะ ใบถัดมาครับผมนั่นก็คืออาราน่านะครับผม แน่นอนครับเอาไว้รักษา Poison Curse ได้นะครับผมจะโดน Freeze Curse Stone Curse ก็แล้วแต่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับผมแต่ถ้ามีซิลที่ติด Freeze Curse ในสนามนะครับผมซิล1ใบนะครับดาบบวก2ใช้ skill ได้ด้วยนะครับผมเป็นระยะเวลา1 turn เจ้าเนี่ยอาราน่าครับผมจะปั่นพลังให้นะครับผมฝั่งเรานะครับผมเมื่อมีฝั่งตรงข้ามติด Freeze Curse นะครับผมก็ค่อนข้างจะทำ combo ได้ไหมก็ได้แหละนะครับผมให้อามาดิลอนยิง freeze นะครับผมแล้วก็ตามนั้นครับผม ก็ปั่นพลังให้กับตัวที่พร้อมจะตีนะครับผมซึ่งผมมองเลยว่าธาตุน้ำอะครับพลังไม่ได้สูงนะครับผมจะสูงได้ก็ผ่านอาราน่าหรือต้องติดแหวนให้อามาดิลอนหรืออะไรประมาณนี้ครับกลายเป็นว่าเกมนี้ฮะ อังเดกับอามาดิลอนอ่ะผมให้เครดิตเท่ากันเลยนะอังเดลงมาแช่ได้ฝั่งตรงข้ามห้ามรวมร่างได้นะครับผมแล้วก็รีบวิ่งตีเลยนะครับเพื่อไถฝั่งตรงข้ามออกอะไรประมาณเนี้ย ส่วนอามาดิลอนเนี่ยเอามาหลอยคนที่แบบเป็น knight อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พยายามติดแหวนถ้าให้โยนแหวนนะครับผมโยนให้อามาดิลอนดีกว่าอังเดนะครับผมต้องบอกประมาณนี้เลยโยนให้อามาดิลอนดีกว่ามังอังเดอ่ะประมาณนั้นอ่ะนะครับผมเพราะโยนให้อามาดิลอนเนี่ยมันยังจ้องคนที่เป็น knight นะครับผมเพราะโดยส่วนใหญ่ตอนนี้การทำเกมตีนะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็น knight ซะส่วนใหญ่นะครับผมสำหรับ starter เนาะอ่ะตามนั้นครับผมแล้วก็ความสำคัญใบถัดมาแน่นอนครับก็คงไม่พ้น <laughs> เซเบรัสนะครับผมฝั่งเรารวมร่างได้ฝั่งตรงข้ามห้ามรวมร่างนะครับผมคือไถตัวรองรวมร่างออกให้หมดนะครับผมตามสภาพนะฮะ ก็ถ้ารวมร่างไม่มีเหมือนกันนะครับผมเพราะไม่ได้เล่นไฟเนาะอ่ะใบถัดไปนะครับผม นะฮะนั่นก็คือ Living Day นะครับผม Wolf นะก็ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ติด Hashtag นะครับผม Dark นั่นก็คือแหวนเนี่ยมันจะมีแหวนชนิดหนึ่งที่เป็น Hashtag Dark นะครับผมก็ทำให้บวกพลัง 2 จุดด้วยนะครับผมตัวเองยืน 5 ติด Hashtag Dark บวก2นะครับผมหลังจากนั้น แหวนของไอตัว Hashtag Dark ตัวลิงเนี่ยครับก็จะบวกให้อีก2นะครับผมนั่นคือติดใบเดียว เจ้าตัว Wolf เนี่ยก็กระเด้งเป็น 9 จุดเลยนะครับผมนะ ตามสภาพนะครับผมคือต้องบอกก่อนว่า วิธีการเล่นของแอนดี้ซอง มันค่อนข้างจะเล่นได้หลายท่านะครับผมทำให้กระบวนการคิดหลาย ๆ อย่างครับ มันอาจจะต้องใช้ทักษะที่ค่อนข้างผ่าน <laughs> ประสบการณ์มาแล้วสักระยะหนึ่งนะครับผมเนาะมันแอบเป็น deck ที่แอบ control ยากเพราะว่าท่าบุกมันค่อนข้างเยอะแค่นั้นเองครับเนาะถ้าใครเล่นชำนาญชำนาญแล้วเอาตรงๆนะผมเล่นธาตุดินนะแต่ผมโดนธาตุน้ำฆ่าตายบ่อยมากนะครับผมเพราะว่าธาตุน้ำเนี่ยครับกลายเป็นว่าบุกเร็วมากนะครับผมเป็นท่าที่แบบว่า มันจะต้องคอยปรับเปลี่ยนท่าเดี๋ยวฟีดเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเดี๋ยว point เดี๋ยว point เดี๋ยว charm อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันกลายเป็นว่าท่าแก้ มันหลากหลายอะทำให้เราแบบแก้ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะโดนแบบท่าพวกนั้นนะเซอร์ไพรส์ตายไปบ่อยมากนะครับผมเนาะอ่ะสำหรับซิลธาตุน้ำเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมส่วนในเรื่องของ mythic ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับธาตุน้ำเนี่ยผมมองว่าใบเดียวเลยนะจะจัด mythic ตามธาตุดินผมเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าใบที่ต้องมีเนี่ยนั่นก็คือเมอร์ลินนะครับผมนะใส่เมอร์ลินไปใน deck ให้ได้นะครับผมซิลนี้ติดปุ๊บนะครับแล้วก็ใช้ skill ได้นะครับผมโดยไม่ต้องตรงตามเงื่อนไขการรวมร่างอะไรประมาณเนี้ย ดูดีนะครับผมก็ทำให้ดิฟซีวิทนะครับกับไซเลนเนี่ยใช้ skill ได้เลยไม่ต้องตรงตามเงื่อนไขการรวมร่างนะครับผมเนาะแล้วก็ถึงเวลาน้องจะเดสมอนเล่ไปก็แค่เลเวล1ชาย1เท่านั้นเองนะครับผมโอเคข้ามไปจ้า โอเคครับผมมาต่อกันที่ธาตุไฟนะครับผมไปเร็วเลยเนาะ master ธาตุไฟแน่นอนนะครับผมก็ความสำคัญระดับแรกๆนะครับผมที่มองว่า เป็นตัวควรเปิดเลยนั่นก็คือซาดีนนะครับผมเป็นตัวแรกที่แบบลงมาปึ้งนะครับผมไปยืน attack line นี่คือแบบฝั่งตรงข้ามหวาดหวั่นนะครับว่าตีมาต่อให้พลังเกินปุ๊บเนี่ยโดนหยินหยางแก้ไปก็คือค่อนข้างจะน่ากลัวเพราะว่า base เนี่ยตั้งต้นเนี่ยครับค่าดาบก็ 10 แล้วนะครับผมนะตัวถัดมานะครับผมที่ทำ combo คู่กันนะครับผมนั่นก็คือเนริมอร์นั่นเองนะฮะ คือต้องบอกว่าตั้งต้นเนี่ยคือ 10 ถ้ามีเนริมอร์ในสนามนะครับผมแล้วเนริมอร์ยืนอยู่ที่ defense line เนี่ยฮะกลายเป็นว่าค่าดาบของธาตุไฟทุกตัวเนี่ยบวก1นะครับผมแต่ว่าค่าโล่จะโดนลบ3คำตอบก็คือ ซาดินสามารถยืนได้แค่นี้ครับ2คนนะครับซาดินจะยืนที่ 11 โดยยังไม่ได้รวมร่างเลยนะ นะครับซึ่งซาดินนะครับมีท่ารวมร่างบอกว่าถ้ารวมไฟ1ใบค่าดาบจะเป็น 11นะครับผมมีเนริมอร์ก็จะเป็นบวก1นอกค้างเลยนะครับผมก็จะเป็น 12นะครับผมเป็นการรวมร่างที่รวมร่างขั้นเดียวแล้วตัวใหญ่เบิ่มๆนะครับผมมี ability ที่ดีด้วยนะครับบอกว่าซิลนี้โจมตีไฟใบอื่นฝ่ายเรานะครับผมดาบนะครับผมบวก1 1 turn นะครับผมนั่นหมายถึงบวกอทั้งสนามนะครับแต่ไม่บวกตัวเองนะ ซิลนี้โจมตีนะครับไฟใบอื่นฝ่ายเรานะครับผมค่าดาบบวก1นะครับผมตามนั้นเลย คราวนี้ ไฮไลท์ตัวตีจริงๆนะครับผมที่เป็นแบบตัวทำเกมแบบซูเปอร์ฟาดนะครับผมนั่นก็คือนาริสสุไลมาน ซึ่งต้องบอกเลยว่านาริสุไลมานนะครับ ค่าไล่แค่2นะครับผมค่าใช้2เท่านั้นนะครับค่าดาบแค่6นะครับค่าโล่7นะครับผมรวมร่างก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมนั่นก็คือค่าเป็น8ค่าดาบเป็น8นะครับผมรวมร่าง2ใบก็ค่าดาบเป็น11แต่ปัญหาของเขาคือ ability ที่โหดร้ายนั่นเองนั่นก็คือมีแฮชแท็กซาโลมอื่นในสนามเราซิลนี้เนี่ยค่าดาบบวก1นะครับผมกลายเป็นว่า ถ้าเขารวมร่างขั้น3นะครับผมจะยืน11แล้วก็มีซาโลมอื่นในสนามเนี่ยทำยังไงก็ได้ครับขอให้มีแฮชแท็กซาโลม ดาบจะบวก1ค้างนั่นหมายถึงเป็น ค่าพลังดาบ12อันนี้คือค้างตลอดเวลานะครับจะยืน12ค้างนั่นหมายถึงถ้าเทียบเท่ากับเซนทอร์แรงเจอร์ธาตุดินนั้นก็คือ ใหญ่กว่าเซนทอร์แรงเจอร์ที่ยังไม่ได้ตีนะครับผมแล้วก็เทียบเท่าจะเท่ากับ อาร์มาดิลอนนะครับตอนที่แบบเป็น10ตีบวก2กับไนท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเท่ากับอังเดรวมร่างขั้น3ขั้น2แล้วนะก็คือจะยืน12เลยครับผมคือซูไลมานตัวใหญ่จริงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการยืนจริงๆเนี่ย ผมก็เลยไม่ไปเน้นที่ซาดินไม่ได้เน้นที่นอริมอร์นะครับผมกลายเป็นว่า2ตัวบนเนี่ยครับซาดินและเนริมอร์กลายเป็นแค่ตัว support เท่านั้นเองนะ แต่คนที่เอามายืนจริงๆนั่นคือนาริสุไลมานครับผม ตั้งได้นี่คือแบบยืนรวมร่างขั้น2ไว้ก่อนเลยนะครับผมยืน11นะครับมีซาโลมบวก1 12มีนะเนริมอร์ในสนามที่ defense line attack ยืน13นี่ปีนเท่ากับแบบว่า ยังไม่ต้องตีนะแต่ว่าจะปีนเท่ากับ เซนทอร์ตอนตีแล้วครับประมาณนั้นเลยนี่ยังไม่นับรวมแหวนเหวินที่จะต้องติดให้สุไลมานนะตามนั้นเลยฮะ คราวนี้ใบถัดไปนะครับผมนั่นก็คือ เนโคทรูเปอร์ บางคนบอกโหใส่ทำไมเนี่ยมันรวมร่างยากมากเลยเนอะ ต้องรวมร่างแฮชแท็กไนท์อะไรเงี้ยค่าดาบจะเป็น9นะครับผม ในกรณีที่ถ้าเรามี Knight นะครับผมแฮชแท็ก Knight ในชายแล้วนะครับผมการ์ดใบนี้เนี่ยจะบวก2ค้างนะครับผมเราไปดูท่ารวมร่างครับรวมร่าง Knight ผมไม่ซีเรียสแต่ถ้ารวมร่างไฟ2ใบเมื่อไหร่นะครับค่าดาบเป็น10และถ้ามี Knight ในชายเขาจะบวกดาบ2ค้างเลยครับผมเขาจะยืน attack 12เท่ากับนาริสเลยนะ เบ่งกล้ามเท่ากับนาริสเลยนะครับมีเนริมอร์ในสุสานเอ้ยไม่ใช่ใน defense line นะครับผมบวกขึ้นอีก1นั่นหมายถึงยืน13อีกแล้วนะครับผม คือแน่นอนว่าเป็นเทคที่ไม่ต้องตีแค่ขอมี Knight ในชายบวก2อย่างนาริสเองก็คือมีแฮชแท็กซาโลมในสนามนะครับผมคือแค่นี้ครับกลายเป็นว่าเทคมันปั๊มปั๊มปั๊มกันเองแล้วตัวใหญ่มากนะครับผมเพราะฉะนั้นธาตุไฟนะครับผมทำเกมจริงๆนะครับผมมันจะอยู่ที่นาริสเนโครทูเปอร์นะครับผมตามสภาพเลยนะ ใบถัดไปครับที่จะใส่มานะครับผมนั่นก็คือ ซาโลเมตนะครับผมนะหน้าที่ของน้องคือ1เลยครับมาเป็นใบรองนะฮะต้องบอกเลยว่า1มาเป็นใบรองแต่ถ้าไม่ลองรวมร่างใครนะครับผมน้องก็จะใช้ skill จ่าย1นะครับผม seal 1ใบนะครับผมก็คือดาบบวก1นั่นเองคือแค่นั้นเลยครับแค่1 1 1 4ทีนะครับก็บวก4จุดกันเลยทีเดียวนะครับผมตามนั้นฮะ แล้วก็เอามาเป็นใบรองรวมร่างครับ นั่นก็คือไฟแลตนั่นเองนะครับผมก็แน่นอนครับ มันซิลรองรวมร่างมันน้อยนะครับผมต้องบอกว่าพวกเลเวล1น้อย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมก็จะใส่ประมาณนี้จริงๆมีเลเวล1อีกตัวหนึ่งนะครับผมแต่ผมเลือกที่จะไม่ใส่เพราะว่าค่าไล่มันดันหนัก นั่นก็คือ เลดไอวิลนะครับผมคือตัวนี้เนี่ยผมข้ามขอข้ามเลยนะครับผมยอมใส่แค่นั้นเลยจริงๆนะครับถึงจุดหนึ่งนะครับผมเอาเนริมงเนริมอไปรวมร่าง <laughs> ซาดงซาดินเนี่ยไม่ตรงไม่ตีแล้วนะครับผมเอาไปรวมร่างให้แบบนาลงนาลิตัวใหญ่กันไปเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนั้นฮะแล้วก็ตัวถัดไปครับที่ต้องมีนะครับผม นั่นก็คือเซเบรัสแน่นอนเหมือนเดิมครับผมเซเบรัสอีกแล้วนะครับผมและคราวนี้เซเบรัสจะเก่งที่สุดเมื่ออยู่ใน deck ธาตุไฟนะครับผมเพราะว่าเซเบรัสจะรวมร่างกับไฟได้ด้วยนะครับทำให้ค่าดาบปีนได้ถึง9หน่วยนั่นเองนะครับผมแน่นอนฝั่งตรงข้ามเบ่งกล้ามตามมารวมร่างตัวใหญ่มาครับเซเบรัสวิ่งไถเอาซิลรองออกให้หมดนะครับผมตามสภาพเลยนะครับณจุดนี้จริงๆเนี่ยใส่สีได้เลยนะครับผมเพราะว่าเล่นกับซาดินนะครับผมใส่สีได้เลย นะ ก็ คอนเซปต์น่าจะเห็นกันชัดเจนนะครับผมตอนนี้นะครับความสำคัญนะครับต้องบอกว่าใครเล่นไฟเนี่ย นาริสนะครับผมยืนแทงก่อนเลยชนตู้มนะครับผมนาริสตายขึ้นมาปุ๊บเอาเนโคทูเปอร์วิ่งนะครับผมเนโคทูเปอร์ก็จะเบ่งกล้ามนะครับผม เท่ากับนาริสเลยดังนั้นเนี่ยครับในเรื่องของการแบบ รวมร่างเนี่ยอาจจะต้องดูตัวเล่นรวมร่างให้เขาดีๆแค่นั้นเองครับในเรื่องของการเล่นไฟนะฮะแต่อย่างที่บอกครับเนโคทูเปอร์มันเบ่งกล้ามได้เท่านะครับผมแต่ในเรื่องทำเกมบุกผมก็ยังยกให้นาริสเป็นที่1นะครับเพราะว่านาริสเนี่ยมันมีเทคเมื่อโจมตีบวกอีก2ด้วยนะครับคือมันใหญ่มากนะครับบิ๊กเบิ้ม นะฮะในจุดนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ต้องจัดมิดอะไรมากนะครับผมก็อาจจะจัดเป็นสไตล์ธาตุดินนะครับตี2ครั้งให้ได้มากๆนะครับไต่ไปเลยบ่อยๆนะครับผมวิ่งตีกันอุตลุดเนาะโอเคธาตุไฟก็ไขแล้วก็คงจะประมาณนี้ครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูธาตุสุดท้ายก็คือธาตุลมครับผมบายจ้า โอเคครับผมรอบนี้มาดู deck สุดท้ายครับผมนั่นก็คือธาตุลมนะครับผม ก็ความสำคัญของธาตุลม นะผมให้ตัวหลักๆตัวแรกๆเลยนะครับผม ฉีกแนวเลยนะครับผมนั่นก็คือ โซวิงครับ หลักๆเลยนะครับผมคือค่าพลัง หลายคนบอกเฮ้ยทำไมไม่ไปแบบไปเน้นซิกมงซิกมันอะไรอย่างนี้นะครับผมคือผมเอาตัวนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าทำไมมันสำคัญกว่าซิกมันนะครับผมนะอันดับแรกนะครับคือ ability ที่บอกว่าซิลนี้บล็อก Stone Curse เนี่ยครับคือเฉยๆนะครับผมก็คือเอาไว้กันธาตุดินโอเคเลยนะครับผมมี skill บอกว่าจ่าย interfere นะครับ 4 MP นำซิลนี้เข้ามาในสนามจากมือได้นะครับผมณจุดนี้ถ้าฝั่งตรงข้ามประกาศตีซิลที่อยู่ใน defense line แล้วเอาโซวิงโดดเข้ามาใน attack line นะครับผมถ้าบอกว่ามันขัดการโจมตีได้1ครั้งนะครับผมนะณจุดนี้ก่อนครับต้องบอกว่า โซวิงอะครับผมพลังมันรวมร่างเนี่ยมันสูงมากเลยก็คือรวมร่างรวมๆ2ใบดาบอะกลายเป็น12เลยโดยที่แบบไม่มีอะไรเลยครับไม่ต้องแบบติดคอนเซปต์ไม่ต้องมีใครในสนามเลยรวมร่างคนเดียวยืน12เลย และค่าชายของน้องนะครับของโซวิงนะครับคือ2เอง นะการที่แบบค่าชายน้อง2นะครับคือใส่แหวนใบเดียวเด้งเป็น14นะครับผม คือถ้าจับเขา รวมร่างได้ไวๆ ต้องบอกเลยว่ายืน 14 ติดแหวนติดแหวนใบเดียว 14 นี่คือต้นเกมแล้วก็ไล่ฟาดฝั่งตรงข้ามนี่คือไม่ได้เกิดนะบอกได้เลยนะครับผมนะใบถัดไปครับผมในเรื่องของการเอามารวมร่างให้เร็วที่สุดนะครับนั่นก็คือหนูลมนะหนูลมก็เทคเดิมๆครับผมนะมีหนูเยอะๆพลังกันเยอะๆนะครับผมใบรองรวมร่างถัดมาครับผมที่จะต้องติดแน่นอน นั่นก็คือ น้องหูยาว นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยแอบตีได้ผมบอกได้เลยว่าน้องหูยาวแอบตีได้นะครับเพราะว่ารวมร่างแสงใบเดียวนะครับผม ค่าดาบจะเป็น 10 เลยนะครับผมแล้วก็มี ability ที่สุดโหดเลยก็คือซิลนี้เนี่ยบล็อก mythic card นะครับผมนะฝั่งตรงข้ามห้ามติดเราแต่เราก็ห้ามติดตัวเองเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะ จากจุดนี้ครับคือถ้าเรารวมร่างให้โซวิงได้เร็วๆนะครับผมโซวิงจะไปยืน 12 ติดแหวน1ใบยืน 14 คือ 14 นี่ฝั่งตรงข้ามไม่กล้าตีนะถ้าเกิดปีนพลังขึ้นมาแล้วแบบได้แค่ 15 มากกว่า 1 จุดเจอหยินเจอหยางตายนะครับผมดอกเดียวตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นโซวิงเนี่ยนำโด่งเลยในเรื่องของการแบบลงมาแล้วติดแหวนเก่งนะครับผม ตัวถัดมาครับผมความสำคัญถัดมาที่ผมใส่ให้เยอะๆเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะครับนั่นก็คือซิกมันแต่ใส่แค่3ใบนะครับผมเนี่ยความสำคัญผมยังน้อยกว่าโซวิงเลยนะครับโดยส่วนใหญ่ผมมาถึงปั้งลงโซวิงปุ้งนะครับผมโซวิงเก่งเลย นะครับผมรวมร่างได้เก่งเลย ตามสภาพครับก็คือซิกมันเนี่ยครับพลังรวมร่างเยอะดีรวมร่างกับบีดครับรวมร่างกับ deck ธาตุลมเนี่ยค่อนข้างง่ายเพราะว่าบีดเยอะนะครับผม รวมร่างลม2ใบค่าดาบเป็น12นะครับผม ติดแหวนก็บวกแค่1ครับผมกลายเป็น13โซวิงยังใหญ่กว่าเลยอ่ะนะต่อให้มี ability บอกว่าโจมตีซิลที่ถูกโจมตีลบค่าดาบ1แต่ลบค่าโล่3หน่วยนะครับผมต้องบอกเลยว่า คือการลบฝั่งตรงข้ามมันก็โอเคนะครับผมแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นพลังยืนให้เรามันค่อนข้างจะดีกว่านะโดยส่วนใหญ่สำหรับผมเท่าที่ผมมองแบบเจอจุดใหญ่ๆแล้วยืนเล่นอะไรเงี้ยครับบวกกับตัวซิกมันเนี่ยเป็นค่าชาย3การปั๊มพลังให้เขามันทำได้ไม่เท่าโซวิงโซวิงมันเลยมีเครดิตดูดีกว่านะครับผมติด2ใบนั่นคือโซวิงยืน16อะครับผมตามนั้นนะซึ่งในขณะที่ซิกมันติดแหวน2ใบยืน14นะครับผมตีลบ1ลบ1นี่ยังไม่เข้าโซวิงเลยโซวิงยังเหลือ15เลยครับผมประมาณนั้นนะฮะ โอเคขยับตัวถัดมาครับผมความสำคัญของนี้ของเลจีน่านะครับผมต้องบอกเลยว่าเลจีน่าเนี่ยครับผมคือตัวเก่งเลยนะรวมร่างลม1ใบยืน S11 นะครับผมยืนดาบ11ใช้ skill จ่าย1นะครับผมที่ Attack Line นะซิลนี้รวมร่างนำซิล1ใบฝ่ายตรงข้ามมาที่ Attack Line คืออยู่ๆก็ไปกระตุกเด็กเขาขึ้นมาฆ่านะครับผมนะตามสภาพครับแล้วเราก็ลงซิกมงซิกมันโซวงโซวิงไปสกิดเด็กเขาเดสมอนเล่ไปนะครับผมประมาณนี้คือต้องบอกเลยว่าถ้าเลจีน่ามาเร็วๆนะครับผมมาเร็วได้นะครับผมก็จะดีนะครับผมแต่ในกรณีเดียวกันคือถ้าเลจีน่า ใช้ skill ขึ้นมาแล้วไม่มีคนช่วยตีนะครับเลจีน่าก็จะตกเป็นเป้าเพราะเอาจริงๆคือเลจีน่าเนี่ยพลังสูงสุดแค่11นะครับผมอีกท่าหนึ่งก็คือรวมร่างสมใบเนี่ยก็กลายเป็นตีอนะครับผม5 MP ซึ่งณจุดเนี้ยผมมองว่ายืนแค่11เนี่ยเจอโซวิงเจอ ไนท์เจออะไรพวกนี้ที่แบบประกาศโจมตีแบบ เจอแบบจะเรียกว่าอะไรเดียเซนทอประกาศตีเนี่ยเขาบุกพลังเขานำเลจีน่ากระจายอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อย่างที่บอกครับเลจีน่าก็จะเดสมอลเล่ง่าย ใบถัดไปครับผมนั่นก็คือ บลูวิงนะครับผมบลูวิงกริฟฟินนะครับผม ก็ต้องบอกว่าใส่แค่2ใบนะครับผมเพราะว่าความสำคัญทั้งหมดผมไปเทให้โซวิงนะครับรองมาก็เป็นซิกมันเลจิน่าแล้วนะครับผมนะบูวิงก็เลยมีความสำคัญน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าตัวน้องเองเนี่ย มันจะเก่งก็ต่อเมื่อโจมตีซิลที่มี MP ค่าไล่น้อยกว่าซิลนี้นะครับผมนะ เพราะว่าถ้าโจมตีคนที่มีค่าไล่น้อยกว่าเจ้าบูวิงเนี่ยครับก็จะบวกค่าดาบ2หน่วย ตามสภาพนะครับผมก็ดูดีนะครับผม แล้วก็ตัวถัดไปนะครับผมที่จะต้องเล่นนะครับผม แน่นอนฟิกนะครับผมเซเบรัสนะครับฝั่งตรงข้ามรวมร่างมาโดนไถแน่นอนนะครับณเวลานี้ เนาะแล้วก็อีก2ใบครับผมก็เป็น main หลักๆนะครับผมก็จะเป็น Golden Horn Unicorn เอาไว้รักษา curse ถ้าเด็กเจอ Poison Curse ก็รักษาไปนะครับผมแต่ Golden Horn จะเก่งมากๆเพราะว่ามาอยู่ในกับซิกมันนะครับซิกมันเนี่ยสามารถรวมร่างกับบีดได้นะครับก็จะเหยียบกับยูนิคอร์นได้นะครับผมณจุดนี้เนี่ยผมเลยให้เครดิตณจุดนี้เนี่ยท่านลมเร็วมากนะครับผมนะประมาณนี้ครับแต่ในเรื่องของความสำคัญผมก็ยังยกให้โซวิงเหมือนเดิมนะครับผมตามสภาพครับผมในเรื่องของการจัด mythic ก็จัดตามสภาพครับอย่างที่ผมเคยแนะนำไปคลิปก่อนๆนี้ได้เลยนะฮะก็คือมันไม่มี mythic อะไรมากมายกว่านี้แล้วล่ะนะครับผม ก็คงต้องรอ booster นะครับผมรอ booster มาโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ทำออกมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจว่าควรจะตั้งอะไรดีนะครับผมก็ไขให้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมที่เหลือ การ fix combo หรืออะไรต่างๆครับเราไม่สามารถ fix การ์ดที่มันจะขึ้นมือได้นะครับผมเนาะจริงๆต้องบอกว่าเป็นทุกแทบทุกการ์ดเกมนะครับผมที่ไม่สามารถ fix ในเรื่องของการจั่วการ์ดได้นะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็จะขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับผมต้องบอกเลยว่าไม่มี deck ไหนเก่งที่สุดนะครับผมไม่มี deck ไหนแบบอ่อนที่สุดนะครับผมอยู่กับที่ว่าผู้เล่นเนี่ยเข้าใจ deck นั้นๆมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ปรับท่าเล่นเอามาใช้นั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคคงต้องลาไปจริงๆแล้วครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ